สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูในหัวข้อของการเรียงสับเปลี่ยน ทีนี้วันนี้จะเป็นหัวข้อของเชิงวงกลมนะคะ ของสิ่งของที่มันแตกต่างกันทั้งหมดเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรียงเป็นวงกลมและของแตกต่างกันทั้งหมด เราใช้ n ลบ1 แฟกแบบนี้นะคะ ใช้สูตรนี้ โดย ข้อแม้ของสูตรนี้จะต้องมี2สิ่งในโจทย์นั้นๆ คืออันดับแรกมันจะต้องเป็นวงกลม และลำดับที่2มันจะต้องต่างกันทั้งหมดนะคะ ต้องมี2สิ่งนี้โอเค ทีนี้เราจะใช้ยังไง เราก็ไปดูที่ตัวอย่าง ตัวอย่างเขาบอกว่าจัดนักเรียน10คนให้นั่งรอบโต๊ะวงกลมโอเค ไปตรงกับอันแรกแล้วได้วงกลมละ ซึ่งมี10ที่นั่ง ได้แตกต่างกันทั้งหมดกี่แบบไม่ใช่เห็นคำว่าแตกต่างกันตรงนี้แล้วมันไปตรงกันนะคะ ไม่ใช่ หมายถึงว่าหนูก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าไอ้คำว่านักเรียนน่ะแสดงว่ามันเป็นคนเนาะ การที่มันเป็นคนเนี่ยมันก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปตรงกับสูตรของเราสามารถใช้สูตรนี้ได้โอเค เพราะฉะนั้นก็จะได้สูตร <coughs> n ลบ1แฟกแบบนี้ใช่ไหม n หมายความว่าก็เป็นจำนวนของคนทั้งหมดนั่นเอง จำนวนทั้งหมดของเรามี10ก็จะเป็น10ลบ1แฟก10ลบ1ก็คือ9ก็จะได้9แฟก9แฟกของเราก็คือ9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นั่นเองนะคะ ไปคูณมาก็จะได้คำตอบเป็น 362,880 แบบนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวอย่างที่1ก็เอาง่ายๆไว้ก่อนโอเค ต่อไปไปที่ตัวอย่างข้อที่2 ตัวอย่างข้อที่2เขาบอกว่ามีนักเรียนชายอยู่6คน มีนักเรียนชายมีนักเรียนหญิงอีก6คน ต้องการจัดนักเรียนทั้งหมดเนี่ยให้นั่งรอบโต๊ะกลมได้แล้ว1คำ ซึ่งมีทั้งหมด12ที่นั่ง โดยที่นักเรียนหญิงกับนักเรียนชายต้องนั่งสลับกัน จะจัดได้ทั้งหมดกี่แบบในข้อนี้นะคะ เขาเนี่ยแยกว่าชายกับหญิงเนี่ยต้องสลับกันสมมติคุณมีโต๊ะแบบนี้ อันนี้คือโต๊ะกลม จากนั้นครูให้ผู้ชายแทนด้วยวงกลมโอเคนะ เพราะฉะนั้นผู้ชายมี6คนใช่ไหมคะ มันก็จะได้แบบนี้ พอเราตั้งผู้ชายเสร็จปุ๊บ ต่อไปผู้หญิง เราจะจัดผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงก็จะจัดสลับกับผู้ชาย ครูให้ผู้หญิงเป็นตัว x นะคะ มันจะได้ลักษณะแบบนี้ ทีนี้เรามาคิดวิธีทั้งหมดที่จะสามารถจัดได้ อันดับแรกเนาะ หนูจะเลือกผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนก็ได้ แต่ว่าข้อนี้ครูเลือกจัดผู้ชายก่อน ผู้ชายเนี่ยมีทั้งหมด 6 คน ซึ่งเราจัดเขาเข้าโต๊ะวงกลมใช่ไหมคะ ก็เลยได้เป็น6ลบ1 6ลบ1แฟกก็เหลือ5แฟกนั่นเองครูยังไม่คิดคำตอบนะ ครูติดไว้แค่นี้ก่อน จากนั้นครูจึงไปจัดผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงก็มีทั้งหมด6คน 6 คนจัดได้6แฟก ถามว่าบางคนก็มีคำถามในใจว่าแล้วทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงไม่เป็น6ลบ1สังเกตดีๆนะคะว่าข้อนี้มันคือข้อเดียวกัน มันคือโจทย์ข้อเดียวกัน และมันมีวงกลมแค่วงเดียว นั่นหมายความว่าเราจัดการไปแล้ว ให้มันเป็นวงกลมไปแล้ว ที่เหลือเนี่ยเราแค่เอามาแทรกดังนั้นเราจึงไม่ต้องลบนะคะ เราลบแค่ครั้งเดียวโอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้จัดทั้งผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยสลับกัน ได้ทั้งหมด ก็มีผู้ชายจัดได้5แฟกใช่ไหม ผู้หญิงจัดได้6แฟกหนูก็เอาไปคูณกันค่ะ5แฟกคูณกับ6แฟกหนูก็ไปกระจายเอานะ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1แล้วก็คูณด้วย6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1โอเคไหมครูว่าครูต้องกระจายให้ เดี๋ยวมันงงโอเค เอา5แฟกก่อนนะ5แฟกก็จะได้เป็น5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1จากนั้น6แฟกหนูก็จะได้เป็น6คูณ5คูณโทษที คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1จากนั้นนะคะก็เอาทั้งหมดเนี้ยมาคูณกันให้หมดเลย จะได้คำตอบเป็น 86,400 แบบนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อนี้ เพราะฉะนั้นนะคะจำไว้ว่าถ้าข้อนั้นๆน่ะมันเกิดการลบไปแล้ว1ครั้งอ่ะแล้วมันเป็นวงกลมวงเดียวกันน่ะก็คือหนูลบแค่ตัวเดียวก็พอนะคะโอเค ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่า มีผู้ชายอยู่5คน และผู้หญิงอยู่4คน ต้องการจัดคนทั้ง9คนเนี่ยให้ยืนเป็นวงกลม โดยไม่มีผู้หญิง2คนใดยืนติดกัน จะได้ทั้งหมดกี่แบบ สิ่งที่เขาบอกคือแบบนี้มีวงกลมใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะจัดผู้ชายเนี่ย5คน จัดผู้ชาย5คน ทีนี้เขาไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่ใกล้กัน เขาก็เลยจะจัดผู้หญิงเนี่ยสลับลงไป หนูก็จัดสลับ แต่นะคะ แต่ข้อเนี้ยไอตัว x ของครูเนี่ยมีทั้งหมด5ตัว แต่ผู้หญิงในโจทย์มีแค่4คน ทีนี้มาดูนะคะว่าวิธีการของมันจะแตกต่างกันยังไง อันดับแรกครูขอจัดของผู้ชายก่อนนะคะ เอาเป็นคนนี้ผู้ชาย ถามว่าทำไมถึงจัดผู้ชายก่อน เพราะว่าถ้าเราจัดตัวของผู้หญิงก่อนเนี่ยผู้หญิงจะมีอยู่4คนใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องมาคิดว่าเราจะสามารถแทรกผู้ชายได้ตรงไหนโอเคไหม เพราะฉะนั้นในการจัดผู้ชายหรือจัดตัวที่มีจำนวนเยอะกว่าน่ะ มันจะมีความง่ายมากกว่านะคะ ครูก็เลยจัดผู้ชายลงก่อน ผู้ชายเนี่ยมีทั้งหมด5คน 5 คนจัดให้เป็นวงกลมก็เลยได้เป็น5ลบ1นะคะ ได้เป็น5ลบ1แฟก หมายความว่าได้ทั้งหมดเป็น4แฟกนั่นเอง จากนั้นครูก็มาจัดผู้หญิงคล้ายกับข้อตะกี้เนาะ แต่ข้อนี้มันต่างตรงที่ว่าผู้หญิงเนี่ยมีที่นั่งอยู่ทั้งหมด5ที่ แต่มีผู้หญิงอยู่ทั้งหมดแค่4คน นั่นหมายความว่ามีที่ทั้งหมด5ที่ แต่เราเอามาจัดแค่ครั้งละ4ที่ย้อนกลับไปเป็นการใช้สูตรตัวเดิมแล้ว และเพราะฉะนั้นหมายความว่านักเรียนเรียนจบไปแล้วเนี่ยนักเรียนไม่สามารถเอาทิ้งได้นะคะ คือมันจะมีโจทย์ที่มันมีโจทย์หลากหลายมาก แล้วบางทีเนี่ยครูก็ไม่สามารถที่จะนำมาให้หนูเนี่ยหรือว่าทำเป็นตัวอย่างเนี่ยได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องอาศัยความรู้เดิมเพื่อที่จะเอามาช่วยในการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ฝึกสังเกตโจทย์เยอะๆโอเค อย่างในข้อนี้มันมีผู้หญิงอยู่แค่4คน แต่ว่ามันมีที่นั่งอยู่5ที่ มันก็เลยใช้สูตร P 5 4 PNR นั่นแหละPNR ก็จะได้เป็น n n ก็คือ5 แฟก ส่วนด้วย n ลบ r ก็คือ5ลบ4 แฟกนั่นเองข้อนี้คิดออกมาได้ก็จะเหลือ5แฟกส่วนด้วย1แฟก ความหมายก็คือ5แฟกนั่นแหละ อันนี้คือผู้หญิงกับ ผู้ชายจัดได้แค่นี้ ทีนี้เราก็เอามารวมกันนะคะ เนื่องจากว่าจัดพร้อมกัน จัดชาย และหญิง เป็นวงกลม ได้ทั้งหมดก็เป็น4แฟกกับ คูณกับ5แฟกนะคะ4แฟกก็คือ4คูณ3คูณ2คูณ1 5แฟกก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นั่นเอง จากนั้นเอาทั้งหมดนี้มาคูณกันนะคะ ได้เป็น 2,880 แบบนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค ข้อนี้ก็ ยากขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นการผสมกันนะคะ ระหว่าง สูตรของ วงกลมแล้วก็ เส้นตรงนะคะ นักเรียนก็ลองศึกษาดูนะคะ แล้วก็เอาความรู้ไม่ใช่แค่คลิปนี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ มาลองทำแบบฝึกหัดมีทั้งหมด2ข้อด้วยกัน ให้คิดแบบรอบคอบนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ ค่อยแชทเข้ามาถามในแชทส่วนตัวของครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับชั่วโมงนี้ก็พอไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ